สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์จากช่อง Win Your Way ครับ ช่องที่จะพาคุณมาสำรวจความคิด พัฒนาตัวเอง เพื่อให้เราเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานวันละก้าวก็ยังดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยในคำถามที่ ผมเชื่อว่าเราทุกคนต้องเคยถามตัวเองกันมาบ้าง ไม่ครั้งใดก็ครั้งหนึ่งในชีวิตคำถามนั้นก็คือ อะไรคือความสำเร็จ แค่ได้ยินคำนี้ ภาพในหัวของแต่ละคนก็คงจะแตกต่างกันไปใช่ไหมครับสำหรับบางคน ภาพของความสำเร็จอาจจะเป็นบ้านหลังใหญ่ รถสปอร์ตคันหรู ตำแหน่งงานสูงๆ มีเงินในบัญชีเยอะๆ หรือการเป็นที่รู้จักในสังคม ซึ่งก็ไม่ผิดเลยนะครับ เพราะนี่คือภาพความสำเร็จแบบพิมพ์นิยมที่สื่อต่างๆ หรือสังคมรอบข้าง ฉายภาพให้เราเห็นมาตลอดตั้งแต่เด็กจนโต แต่เคยไหมครับ ที่บางครั้งเราวิ่งไล่ตามภาพความสำเร็จเหล่านั้นไปเรื่อยๆ และพอถึงจุดหนึ่งเรากลับรู้สึกว่างเปล่า รู้สึกว่าเอ๊ะ นี่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆหรอ วันนี้ผมได้ดูวิดีโอแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ มันเล่าเรื่องราวของพี่น้องสองคน ที่มีนิยามความสำเร็จ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และเรื่องราวของพวกเขานี่แหละครับ ที่ทำให้ผมอยากจะมาชวนทุกคนคุยกันในวันนี้ว่า จริง ๆ แล้วเราจะวัดค่าความสำเร็จในชีวิตของเราจากอะไรได้บ้าง เรื่องเริ่มต้นที่พี่น้องสองคนครับ ชื่อไมค์กับจอห์นทั้งสองคนเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่คล้ายกัน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยเหมือนกัน และทั้งคู่ต่างก็มีความฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนๆกัน แต่เส้นทางที่พวกเขาเลือกเดินหลังเรียนจบนั้น กลับแตกต่างกันราวกับอยู่คนละโลกเลยครับ เรามาดูที่คนแรกกันก่อน ไมค์ ไมค์เลือกเดินในเส้นทางด่านด่วนสู่ความสำเร็จแบบที่เราคุ้นเคยกันดีครับ เขาได้งานที่เงินเดือนสูงหลิ่ว เป็นวาณิชธนชรหรือ investment banker ซึ่งเป็นอาชีพที่หลายคนใฝ่ฝันเลยใช่ไหมครับ เป้าหมายของไมค์ชัดเจนมาก เขาต้องการเงินทอง ชื่อเสียง อำนาจ และการยอมรับจากสังคม และเขาก็ทำได้จริง ๆ นะครับ หลายปีผ่านไป ไมค์กลายเป็นนักวาณิชธนชรที่เก่งกาจและมีรายได้มหาศาล เขาเป็นที่นับหน้าถือตาในวงการ มีชื่อเสียงพอสมควร เงินที่เขาหามาได้ทำให้เขาสามารถซื้อบ้านหลังใหญ่โต มีรถสปอร์ตสีแดงเพลิงจอดอยู่ในโรงรถ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเรามองจากภายนอก ชีวิตของไมค์คือภาพสะท้อนของคำว่า ประสบความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่ ทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มักมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอครับ อีกด้านหนึ่งของชีวิตไมค์เพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จเหล่านั้น ไมค์ต้องทำงานหนักสัปดาห์ละเกือบ 80 ชั่วโมง โอ้โห 80 ชั่วโมงนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาในชีวิตของเขาแทบทั้งหมดถูกสูบไปกับเรื่องงาน เขาไม่มีเวลาไปสังสรรค์กับเพื่อน ไม่มีเวลาทำงานอดิเรกที่เคยชอบ ไม่มีแม้กระทั่งเวลาที่จะสร้างความสัมพันธ์หรือหาคนรัก ที่สำคัญคือ แม้ในเวลาที่เขาเลิกงาน กลับมาถึงบ้านแล้ว หัวของเขาก็ยังหยุดคิดเรื่องงานไม่ได้ ความเครียดจากการรับมือกับลูกค้า และแรงกดดันต่างๆ มันกัดกินชีวิตของเขาจนแทบไม่เหลือพื้นที่ให้ความสุขอย่างอื่นเลยสำหรับไมค์แล้ว การเสียสละสิ่งเหล่านี้ คือราคาที่คุ้มค่าที่จะจ่ายเพื่อแลกกับความสำเร็จในแบบที่เขานิยามไว้ ทีนี้เรามาดูพี่น้องอีกคนกันบ้างครับ จอห์น จอห์นไม่ได้เลือกเส้นทางที่หวือหวาเหมือนพี่ชายของเขาครับ หลังเรียนจบ แทนที่จะหางานในบริษัทใหญ่ ๆ ที่ให้เงินเดือนสูงๆ จอห์นเลือกที่จะทำตาม passion ของตัวเอง นั่นก็คือการเป็นช่างภาพครับ ชีวิตของจอห์นตรงกันข้ามกับไมค์ทุกอย่างเลย เขาไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดัง บางช่วงก็ใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่จอห์นมีอย่างล้นเหลือ และไมค์ไม่มีเลยก็คือเวลาครับ เพราะจอห์นทำงานเป็นฟรีแลนซ์ เขาสามารถออกแบบตารางชีวิตของตัวเองได้ เขาเลือกที่จะทำงานไม่เกินสัปดาห์ละ 20 ชั่วโมงเท่านั้น ทำให้เขามีเวลาเหลือเฟือที่จะไปทำในสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตเขาจริง ๆ เขามีเวลานัดเจอเพื่อนฝูงกลุ่มใหญ่ มีแฟนที่รักกันมาก และได้ใช้เวลาออกไปผจญภัยด้วยกันบ่อยๆ พวกเขาวางแผนที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน และที่สำคัญที่สุดคือเขามีเวลาได้ทำในสิ่งที่เขารักมากที่สุดนอกจากการถ่ายภาพ นั่นก็คือการอ่านหนังสือครับ การอ่านทำให้โลกของเขากว้างขึ้น ทำให้เขาได้เรียนรู้และเติบโตจากภายใน แม้ว่าจอห์นจะไม่มีบ้านหลังใหญ่ ไม่มีรถหรู แต่เขามีความสุขกับงานที่ทำ มีความสุขกับชีวิตโดยรวมของเขา เขารู้สึกสำเร็จในแบบของเขาเอง เอาละครับ พอฟังเรื่องราวของพี่น้องทั้งสองจบ แล้วคำถามสำคัญที่วิดีโอทิ้งท้ายไว้ และผมอยากจะมาชวนคุยกันต่อก็คือ แล้วใครล่ะที่ประสบความสำเร็จมากกว่ากัน ถ้าเราไปถามไมค์เขาก็คงจะตอบอย่างมั่นใจว่า ผมสิ ผมสำเร็จมากกว่าน้องชายผมเยอะ เพราะเขามีทุกอย่างที่จับต้องได้เป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ถ้าเราไปถามจอห์นเขาก็อาจจะตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มว่า ผมต่างหากที่ประสบความสำเร็จ เพราะเขามีความสุขและได้ใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ เห็นไหมครับ มันไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดเพียงข้อเดียวเลย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ความสำเร็จเป็นเรื่องส่วนบุคคลอย่างยิ่ง Success is a very personal thing.
สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ และอยากจะเจาะลงไปลึกซึ้งก็คือ แนวคิดเรื่องมาตรวัดความสำเร็จหรือ scorecard ครับ เราอาจจะแบ่งมันออกเป็น 2 แบบง่ายๆ แบบแรกก็คือ มาตรวัดภายนอกหรือ external scorecard แบบนี้คือมาตรวัดของไมค์เลยครับ คือการให้คุณค่ากับสิ่งที่คนอื่นมองเห็น สิ่งที่สังคมตีตราว่าดี เช่นเงินทอง ตำแหน่ง ชื่อเสียง ยอดไลค์ในโซเชียลมีเดีย การที่เราใช้มาตรวัดนี้มันง่ายครับ เพราะมันชัดเจน เปรียบเทียบได้ง่าย แต่ข้อเสียร้ายแรงก็คือ เรากำลังเอาความสุขและความผูกใจในชีวิตของเรา ไปผูกไว้กับการตัดสินของคนอื่น เราจะเหนื่อยตลอดเวลา เพราะมันจะมีคนที่รวยกว่าเรา เก่งกว่าเราเสมอ ส่วนแบบที่ 2 มาตรวัดภายในหรือ internal scorecard นี่คือมาตรวัดของจอห์นครับ คือการให้คุณค่ากับสิ่งที่ตัวเราเองรู้สึก สิ่งที่เติมเต็มจิตใจเราจากข้างใน เช่น ความสุข ความสงบ การได้ทำในสิ่งที่รัก ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง การได้เรียนรู้และเติบโต มาตรวัดนี้อาจจะจับต้องได้ยากกว่า เปรียบเทียบกับใครไม่ได้ แต่มันคือสิ่งที่ยั่งยืนและเป็นของเราอย่างแท้จริงครับ ผมคิดว่าชีวิตคนเรามันคือการแลกเปลี่ยนนะครับ เราทุกคนมีสกุลเงินที่จำกัดอยู่ในมือ นั่นก็คือเวลา พลังงานและความใส่ใจ ไมค์เลือกที่จะใช้สกุลเงินทั้งหมดของเขาไปแลกกับเงินและสถานะทางสังคม ส่วนจอห์นเขาเลือกที่จะใช้เงินเท่าที่จำเป็น เพื่อซื้อสกุลเงินที่สำคัญกว่าสำหรับเขาคืนมา นั่นก็คือเวลาและอิสรภาพในการใช้ชีวิต ไม่มีใครบอกได้ว่าการแลกเปลี่ยนแบบไหนดีกว่า มันอยู่ที่ว่าคุณให้ค่าอะไรมากที่สุดในชีวิตครับ วิดีโอเรื่องนี้จบลงด้วยข้อสรุปที่ทรงพลังมากครับ เขาบอกว่าความสำเร็จที่แท้จริง คือการตั้งเป้าหมายของตัวเอง และไปให้ถึงเป้าหมายนั้น ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ผมอยากจะขีดเส้นใต้คำว่าเป้าหมายของตัวเองไว้เลยครับ มันคือหัวใจของเรื่องทั้งหมด อย่าปล่อยให้ความฝันของคนอื่น มาเป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณ เพียงเพราะพ่อแม่บอกว่าดี เพื่อนบอกว่าเท่ สังคมบอกว่ามั่นคง ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจากหัวใจจริง ๆ สุดท้ายแล้วต่อให้คุณไปถึงจุดนั้นได้ คุณก็จะไม่มีวันรู้สึกสำเร็จอย่างแท้จริงหรอกครับ มันจะเป็นความสำเร็จที่กลวงเปล่า เพราะฉะนั้นผมอยากจะชวนทุกคนลองกลับมาทบทวนดูครับ ลองใช้เวลาว่างๆในสุดสัปดาห์นี้ ลองปิดโซเชียลมีเดียสักพัก แล้วถามตัวเองจริง ๆ จังๆ สักครั้งว่า อะไรคือความสำเร็จในเวอร์ชั่นของเรา ไม่ต้องเหมือนใคร ไม่ต้องเอาใจใคร เอาแค่เสียงในหัวใจของเราจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่การเป็น CEO พันล้านก็ได้นะครับ ความสำเร็จของคุณอาจจะเป็นการกลับไปทำสวนที่บ้านเกิด การมีเวลาอ่านหนังสือให้ลูกฟังทุกคืน การสร้างสรรค์งานศิลปะที่ทำให้คุณมีความสุข หรือแม้แต่การมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง ทั้งหมดนั้นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ไม่แพ้กันเลยครับ และนี่คือสิ่งที่ช่อง Win Your Way ของเราพยายามจะสื่อสารอยู่เสมอนะครับ คือการสนับสนุนให้ทุกคนได้ค้นหาเส้นทางของตัวเอง และชนะในเกมของตัวเอง ไม่ใช่เกมที่คนอื่นสร้างขึ้น สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเลือกเป็นไมค์หรือเลือกเป็นจอห์นหรือเป็นส่วนผสมระหว่างสองคนนี้ มันไม่มีอะไรผิดเลยครับ ตราบใดที่นั่นคือสิ่งที่คุณเลือกเองอย่างมีสติและมีความสุขกับมันจริง ๆ นั่นแหละครับ คือความสำเร็จที่แท้จริง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังมาจนจบนะครับ หวังว่าพอดแคสต์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์และจุดประกายความคิดให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ที่ชวนคิดชวนคุยเพื่อการพัฒนาตัวเอง ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ให้กับช่อง Win Your Way ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ